สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็สำหรับนะครับในวันที่ 16 มีนาคมนะครับหวยออกวันพุธนะครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆนะครับถ้างวดที่แล้วไม่ใช่วันที่ 17 นะครับ ก็ถ้ามันออกวัน16 เหมือนเดิมนะครับ มันก็น่าจะเป็นนะครับงวดล่าสุดก็จะเป็นพุธที่ 2 แล้วเนาะนะครับ ก็เนี่ยก็จะมีในปี 48 56 นะครับ48 นะครับ แล้วก็จะปี 54นะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับเสียดายเนาะนะครับหวยออกวันจันทร์วันอังคารนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็มา 7 ผมก็จับให้ 7 ในหลักหน่วยอยู่นะครับ แต่ดันไปจับในโค้งสุดท้ายเป็นนะครับ70 ให้ซะงั้นเนาะเนี่ยนะครับ3มันก็มาในหลักหน่วยนะครับเนี่ย7เนี่ย7เนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหวยออกวันอังคารเนาะนะครับเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอังคารถัดไป เราก็จะมาใช้นะครับในสูตรแบบนี้อีกนะครับเนาะ นะครับเสียดายนะครับเนาะเสียดายนะครับที่เนี่ยนะครับ มันที่มันหลักหน่วยมันน่าจะมาเหมือนกัน มันก็มาเหมือนกันจริงด้วยนะครับ แต่ผมจับไป ไม่ถูกเลยนะครับเนาะก็มี7อยู่นะครับ มีเด่น7อยู่นะครับเนี่ย ก็พลาดไปเนาะนะครับ ก็นะครับมาลุ้นกันนะครับสำหรับในวันพุธนะครับ เราก็มาดูนะครับวันพุธนี้จะมีนะครับเลขไหนได้บ้างนะครับ ก็ซึ่งผ่านมาแล้วเนาะนะครับ สำหรับก็จะมีในปี 48 นะครับ 54 แล้วก็ในปี 56 นี่แหละนะครับที่มันมีวันพุธนะครับวันที่ 16 มีนาคม 1 นะครับมิถุนาแล้วก็ 16 พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับเนาะนี่นะครับก็จะเป็น พุธเหมือนกันนะครับ ก็เลยนำมาใช้นะครับในสูตรเดียวกัน โดยที่เราจะมาหานะครับว่าในพุธที่2เนี่ยนะครับเนี่ยในพุธเนี้ย นะครับว่าจะมาในเลขไหนนะครับ ถ้าเอาตามจริงนะครับในวันที่ 17 เนี่ย ถ้ามันไม่เลื่อนนะครับ มันก็น่าจะเป็นในพุธแรกแหละนะครับเนาะก็เราก็เอามาด้วยนะครับเนาะ17 กุมภาพันธ์เนี่ย ในงวดนั้นนะครับออก 098 เนาะ ถ้าไม่เลื่อนก็คงเป็นพุธแรกแหละนะครับ ก็เอามาใส่กันเลยนะครับเนาะ นะครับ ซึ่งมันก็มีในที่เลขมันมาเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ อย่างเช่นในปี 48 เนี่ย นะครับ สังเกตว่าเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันจะมาในหลัก 10 ในงวดแรกของปีถัดไปนี่เห็นไหมครับ 4 แล้วก็ในเนี่ยนะครับ ปี 54 เนี่ยในหลักหมื่นเนี่ย มันก็จะมาในหลัก 10 นะครับ เนี่ยในงวดแรกนะครับพุธแรกเนาะ นะครับบังเอิญไหมนะครับเนาะเนี่ย ก็ตามนั้นนะครับซึ่ง ดูอีกนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับเนาะ มันก็จะมีในที่ใน2ตัวล่างเนี่ย มันจะมีในเนี่ยครับ ในงวดสุดท้ายนี่นะครับก็มี7 2นี่ นะครับในงวดนี้เห็นไหมครับนี่มี5 7นี่ก็มา5 7นี่7เยอะเลยนะครับเนาะ ตามนั้นนะครับเนาะก็เราก็จะมาดูกันนะครับซึ่งจะเอามาเชื่อมโยงจะเอาในงวดก่อนหน้างวดนี้มาด้วยนะครับก็คือในงวดของวันที่1มีนาคมนะครับ1มีนาคมนะครับของงวดนี้นะครับของปี48นะครับก็จะเป็น8 0 0 7 5 1นะครับล่างก็จะเป็นในที่93ส่วน1มีนาคมนะครับปี54เนาะก็จะเป็นในที่6 5 6 0 3 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน97นะครับเนาะ1มีนาคม ของแต่ละปีเนาะ54แล้วก็48นะครับ นะครับดูแบบนี้แล้วนะครับจะจับยังไงนะครับเราก็ ไม่ต้องไปคำนวณเลยนะครับดูที่มันมานะครับดูง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเอางวดนี้ด้วยลืมนะครับ เอางวด1มีนาด้วยนะครับ1มีนาปี65เนาะ19งวดล่าสุด05นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน07นี่นะครับเพื่อที่เราจะมาหาในงวดนี้แหละ นี่แหละ16นี่แหละ โอเคนะครับ ซึ่งที่ผมบอกไม่ต้องไปคำนวณนะครับดูที่มันมาเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับล่างเนี่ย มันมักจะมานะครับ เนี่ยในอังคารที่2เนาะนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าเอาง่ายๆนะครับวันที่16เนี่ย มีนาคมเนี่ย นะครับ2ตัวล่างเนี่ย มันมักจะมาเลขเดิมนะครับของงวดวันที่1มีนาคมเนี่ยเห็นไหมครับ93เนี่ยติดมาจะติดมา1ตัวเนี่ยก็ติดมา3นะครับ เนี่ยเรามาพอมาในปี54เนี่ย2ตัวล่างนะครับในงวดวันที่1มีนานะครับพอมาวันที่16มีนา นะครับมันก็จะมานะครับ1ตัวมา2ตัวนี่แหละ2ตัวมา1ตัวเนี่ย ก็มา9เห็นไหมครับ ก็มานะครับก็แสดงว่านะครับ ในงวดล่าสุดเนี่ย0กับ7นะครับ0กับ7นะครับ2ตัวมา1ตัวต้องมาสักตัวนะครับมาล่างนะครับ คงไม่ใช่มา0 7หรอกนะครับ นะครับถ้า7มานะครับ0ก็จะไม่มาถ้า0มา7ก็จะไม่มานะครับเนาะก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ดูอีก อย่างหนึ่งนะครับดูอีกแบบหนึ่งซึ่ง ในนะครับ หลัก10นะครับเนี่ย ในหลัก10นะครับก็มักจะมาบนเหมือนกันนะครับเนี่ย หลัก10งวดวันที่1มีนาคมเนี่ย5เนี่ยก็มาบนเห็นไหมครับ พอมาวันที่16ก็ มา5นะครับมาในหลักหน่วย เรามาดูในปี54นะครับเนี่ย3เนี่ยดูตัวเดียวเลยเนี่ย3นี่นะครับก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10เนี่ย3ในงวดวันที่16ก็แสดงว่านะครับในงวดล่าสุดเนี่ย งวดวันที่1มีนาคมเนี่ย0เนี่ยก็แสดงว่ามาบน0มาบนนะครับมาได้ทุกหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นร้อยนะครับ10บนหรือจะเป็นหน่วยบนนะครับเนี่ย07นะครับก็ได้0นะครับ จะมาอีกไหม0นะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับหรืออาจจะไม่มาเลยเนาะเพราะว่ามาเยอะแล้วนะครับเนาะนะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับถ้าสมมุติว่านะครับ จะจับล่างนะครับเนาะนะครับสมมุติว่าเราได้ล่างเนี่ย ตัวนี้แล้วนะครับ นี่แหละเรามาดูปี48เนี่ย เราก็จะจับนะครับนี่เลย เอาเลขเดิมนี่แหละที่มันออกไปแล้วนี่ เนี่ยมาจับนะครับ เนี่ยแล้วก็จับไป 9 8 9 0 9 0 9 7เนี่ยจะเป็น 3 8 3 0 3 0 3 7เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็มาล่างนะครับ นี่ถ้าเราจับแบบนี้ นี่แหละจับไปล่างนี่แหละนะครับตั้งแต่หลักแสนไปหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยนี่แหละ นี่9 6 9 5 9 6 9 0นี่7 6 7 5 7 6 7 0นี่จับไปนี่เห็นไหมครับก็มี9 6นะครับ ก็ตามนั้นนะครับก็แสดงว่างวดล่าสุดนี่จับเอาไปตัวนี้เลยนะครับถ้าจับคู่เนาะ0กับ7นะครับ2ตัวมา1ตัวคงไม่มาคู่กันนะครับ เนี่ย มีกี่ตัว4ตัวเนาะ เนี่ยก็จะเป็น0 0 7 0เนี่ยอันนี้ก็คงไม่มาหรอกนะครับเนาะแล้วก็เป็น6 0 6 7 6 0 1 7 1 0 9เนี่ย7 9เนี่ย นั่นแหละครับล่างนะครับเนี่ย ล่าง ก็ลองดูนะครับสูตรว่ามันจะมาไหมนะครับสำหรับในเลขนี้หรือว่ามันจะมาบนนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับถ้ามันมาแบบนี้นะครับเนาะมันก็จะมาในเลขนี้แหละนะครับใน2ตัวล่างนะครับไม่ว่าจะ ตรงหรือกลับนะครับเนาะ แต่ก็ดูแบบนี้นะครับก็ น่าจะนะครับได้ทั้งตรงทั้งกลับนั่นแหละนะครับเนาะเนี่ย ที่ว่าศูนย์บนเนี่ยก็มีโอกาสนะครับเนาะ อาจจะไปในหลักร้อยก็ได้นะครับศูนย์นะครับเนี่ยอันนี้ยังมาหลักร้อยเลย3มาหลักร้อยอันนี้มา หน่วยบนนะครับ ก็ไม่แน่นะครับศูนย์อาจจะมาในหน่วยก็ได้นะครับเนาะ ก็ อาจจะในหลักสิบเนาะเพราะว่าในมันก็ไปตรงนะครับไปชนกันในสูตรนี้นะครับในงวดที่แล้วเนาะนะครับสูตรนี้ก็เริ่มเข้ามา3งวดติดแล้วเนี่ย ก็จะเป็นในสูตรเนี่ย สูตรอะไรดีนะครับงวดที่แล้วเข้าเนาะนะครับเข้าบนเนี่ย01 02 03 04เนี่ยก็มี0นะครับเนี่ย เลขนี้ออกยากเลยนะครับ01นี้ก็ไม่แน่อาจจะมาออกในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะก็ลองไปดูนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับในหวยที่มันออกวันพุธนะครับเนาะหวยออกวันพุธก็ พุธที่2เนาะนะครับถ้าไม่นับ วันที่แล้วนะครับเลื่อนมาออกนะครับเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับเฮงๆปังๆกันนี่แหละนะครับชุดนี้แหละล่างนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับอ๋อนะครับเดี๋ยวใน นี่นะครับเผื่อใครอยากจะตาม นี่เห็นไหมครับ สูตรลับนะครับ มีในสูตรลับนะครับ นะครับ ถ้าไม่มาอีกนี่งวดที่แล้วผมก็พูดอย่างนี้เนาะถ้าไม่มาอีกจะเป็นสูตรดับนะครับผมว่าน่าจะเป็นสูตรดับนั่นแหละนะครับหรือว่าอาจจะมาก็ได้นะครับในงวดนี้สูตรลับนะครับเป็นสูตรบนนะครับเนาะนะครับ ก็น่าจะหลุด2เดือนแล้วเนาะ2หรือ3เดือนนี่แหละสูตรลับนะครับ ก็มาชนกันในสูตรลับนี่1090นี่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับสูตรลับอาจจะมาเข้าในงวดนี้ก็ได้นะครับใครชอบใครที่ยังอยากติดตามในสูตรลับอยู่ก็นำไปจับนะครับเนาะนะครับก็หวยออกวันพุธยังก็ขอให้เฮงปังๆกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ